You have been defeated.
โอ้พ่อมึงอะ ก็มึงเดินให้กูเห็นอยู่ในพุ่มนั้นน่ะไอ้โง่แล้วกูก็ flicker เข้าไปล็อกขาแล้วมึงก็ร้องว่ากูโปรนะ <laughs> เดินให้กูเห็นไม่ใช่เหรอ
Welcome to Arena of Valor.
สวัสดี ท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะผมก็อยู่พระอยู่ผมบรรพาเดินไปเช่นเคยผมก็ เกมนี้เป็นเกมที่ <laughs> เดือดพอสมควรนะผมจะไปโดดเดือดช่วง ท้ายคลิปนะครับแต่ช่วงต้นคลิปคือผมก็ ไม่ค่อยได้พูดอะไรนะครับก็คือเป็นคนที่แบบว่าเล่นเกมแล้วเป็นคน เงียบนะครับปกติผมเป็นคนเล่นเกมแล้วผมเงียบนะผมจะไม่ค่อยพูด อ่าแบบนี้นะครับแบบพูดเปิดคลิปพูดพูดมากอะไรอย่างนี้ในคลิปนะ ปกติแล้วแบบนิสัยจริงๆผมเป็นคนเงียบนะครับผม เล่นเกมเงียบๆอะครับ ประมาณนั้น ก็คลิปเนี้ยผมจะเริ่มพูดในเกมจริงๆคือผมอัดทั้งเสียงเกมทั้งเสียง ผมนะครับในเกมเนี้ยแต่มันเป็นช่วงอ่า late game นะครับสิบนาทีขึ้นไปก็คือช่วงนี้ก็คือผมก็ ครับเอาคลิปตัวเองมาพากไปก่อนนะครับเพราะว่าช่วงนี้คือผมก็อัดเล่นๆนะครับเล่นไปเล่นเฉยๆก็คือ จะมาทำคลิปอเลนตอนแรกจะมาทำคลิปอเลนเป็นออกของแบบคือไม่ออกตัดเลือดนะครับเพราะว่าอเลนไม่ควรออกตัดเลือดตั้งแต่แรกนะ อือฮึแล้วนี่ก็รัวกันมาทอดไปแล้วรัวกันมาทอดไปแล้วแล้วก็ skill หนึ่งไปครับ flicker ตามต่อครับ แสดงถึง คำว่าเราดุนะเราจริง เอาจริง ก็ ช่วงนี้ก็แนะนำว่าให้ดูไปเรื่อยๆนะครับผมเพราะว่า ยังไม่ถึงช่วงที่เดือดกันจริงๆก็คือช่วงที่ผมเปิดโปรนั่นเองโดนหาว่าเปิดโปร <laughs> กูกูเปิดโปรตรงไหน คือ ก็ ให้ดูช่วงถ้าใครดูช่วงหน้าคลิปมาก็จะเห็นว่าแบบว่า คิวเลนนะเขาวนมาในจังหวะก็คือวนมาสามทีนะครับในพุ่ม พุ่มของอ่า buff แดงฝั่งตรงข้ามนะครับก็คือ มาตรงโซนพุ่มของ buff แดงนะครับก็คือนะใกล้ๆ buff แดงอ่ะมันคือพุ่มไม้ตรงนั้นอ่ะผมไม่รู้เรียกอะไรตรงนั้นอ่ะ barrack ตรงนั้นอ่ะเนาะ ถ้าเดินวนมาสามทีผมก็เลยแบบ จัดได้เขาหน่อยนะ คือเขาเดินวนไปแล้วเพื่อนเปิดเพื่อนเปิดอ่าอ่าเปิดเหล็ก buff ไอ้นั่นเปิดตา เออเปิดตา item sup เปิดตาเปิดตานี่ผมเห็นคิวเลนวิ่งไปที่พุ่มนั้นจ้ะ แล้วกาลีเราอ่ะจังหวะนั้นมันก็พุ่งไปเหมือนกับว่าเห็นทีมผมมี mage สองตัวนะครับไม่ใช่มีแค่ลิเลน่าตัวเดียวคือทีมผมก็ ค่อนข้างตอนเลือกตัวมาก็คือด่ากันอยู่ว่ามีปากมีเสียงกันอยู่ว่าคือมีคนโยนอะไรเงี้ยผมเลือกตัวโยนโยนมาทำไมอะไรเงี้ยครับอืม ก็มันจะเป็นช่วงที่กาลีเขาเปิดเอ่อ partition ให้ผมนะคือผมก็เลยเห็นว่า เคลนยังในพุ่มนั้นนะวนมาสามทีแล้วเหมือนก็จะรอจังหวะซ้อนสองนะคือผมก็เลย assassin มาเยอะนะก็เป็นจุดที่ผมอ่า ดักแคมป์นะถ้าถ้าคุณเล่นตัวที่มันอ่าเข้าจังหวะสองนะครับอย่างคิวเลนนะคิวเลนเข้าก่อนไม่ได้นะถ้าไม่เกิดจริงนะเข้าก่อน เข้าก่อนตายนะเพราะว่ามันมีตัวมันไม่ค่อยมีอะไรนะครับมีแค่ skill สองกับฟันนะจึ๊กจึ๊กจึ๊กถ้าฟันไม่ตายก็คือเตรียมตัวโดนลุมนะ ประมาณนั้นยิ่งเป็นต้นเกมนี่ยิ่งอ่อนแอนะผมต้อง พอมี item นิดนึงนะอย่างคิวเลนนะ คือคลิปนี้ผมเล่นเป็นอ่าสายล้วง assassin ฝั่งตรงข้ามนะผมเน้นเน้นกัน carry ทีมเรานะครับ offlane ผมก็จะเล่นทำนองแบบว่า อ่าพอเคลียร์ creep ล่างเสร็จก็มาเคลียร์ creep เลนกลางนะครับแล้วพอถึงช่วงของสี่นาทีเราก็จะเริ่ม ดันป้อมของอ่า Dark Slayer นะครับถ้ามีจังหวะดันเราก็จะดันนะแต่ถ้าดันไม่ได้ก็จะไปเคลียร์เลนกลางนะผม คือเคลียร์ creep เราก่อนแล้วก็ไปเคลียร์เลนกลางนะจะไม่วิ่งไปเติมบนนะเขาเรียกการทิ้งเลนนะผมมันทิ้งเลนได้นะแต่ได้แค่บางช่วงนะ พยายามอย่าทำแบบทิ้งเลนบ่อยนะนี่เพื่อนเราเข้าไปโดนก่อนนะหนึ่งตัว
An ally has been
ถ้าใครเห็นช่วงต้นเกมเมื่อกี้คิวเลนเขาเก็บหมดเลยนะครับสี่ตัวครับบนนะถ้าใครเห็นจังหวะเมื่อกี้นะ คือเหมือนกับว่าช่วงของเริ่มแรกนะก็ไม่ค่อยดีครับผมเพื่อนเราก็ โดนไปก่อนครับนะตอนนี้เพนก็กู้กับสถานการณ์มาได้ครับผมก็ โอเคครับมันมีได้มันมีได้เปรียบเสียเปรียบนะครับแล้วแต่จังหวะนะครับผม ผมก็ตีอะไรของผมไปเรื่อยๆผมก็คือ มันไม่ยากนะครับสำหรับการเล่นอาอาเลนที่ใช้โปรมองครับ กูก็ปั่นเกิน <laughs> พยายามสังเกตมินิ <laughs> พยายามสังเกต minimap นะ ดูครับฝั่งตรงข้ามครับโผล่มาจากตรงไหนแล้วคิวเลน ครับ น่าจะสงสัยนะครับ น่าเขาน่าจะเริ่มสงสัยช็อตเนี้ยเพราะว่าผมอะ อยู่ๆก็เดินเข้าไปนะมันเป็นจังหวะที่ผมแบบเอ้ยเดินเดินเข้าไปเลยเหรอแล้วรู้ได้ไงว่าว่าตีนี่อยู่ใช่ไหม คือเนี่ยผมเล่นอะคือผมไม่ได้ใช้โปรนะครับ แล้วจังหวะที่ผมเดินเข้าไปมันเหมือนแบบว่า เอ้ย อยู่ๆมึงเดินมามึงรู้ได้ไงว่ากูตีอ่า dark อยู่นะครับแล้วทำไมป่าไม่ไป gank lane บนนะครับจะนึกภาพออกไหมคือ จริง ๆ จังหวะเมื่อกี้ป่าต้อง gank lane บนเนี่ยแต่ปรากฏว่าผมมาดันเดินไปแล้วเหมือนไปเจอเขาพอดีครับเป็นจังหวะที่แบบว่า ไอ้เหี้ยเหมือนโปรอ่ะถ้าถ้าผมเล่นคิวเลนฝั่งนู้นผมก็คิดว่า มึงมึงรู้ได้อย่างไรครับผม แล้วถ้าบวกกับจังหวะที่ผมใส่มาต้นคลิปนะคือมันเป็นอะไรที่แบบว่า คือ คือมึงรู้อ่ะมึงเดินมามึงรู้อ่ะอะไรเงี้ยเข้าใจไหมอ่ามันแหละ How to อาเลนเล่นให้เหมือนโปรนะครับผม <laughs> ไม่ใช่ pro player นะครับ โปรแกรมช่วยเล่น <laughs> สัตว์ กูก็ปั่นเกินคลิปนี้ครับ How to เล่นเหมือนโปรนะครับเนี่ยมา flicker ล็อกขาไปก่อนหนึ่งทีครับ คิวเลนกูยังไงกด ulti ไม่ได้ครับแล้วกด ulti สวนไปครับ เนี่ยสังเกตนะผมไล่บี้อันไล่แต่ไล่บี้แต่ไอคิวเลนนะครับคือไล่บี้เขาอย่างเดียวนะครับ คือเหมือนกับว่า ทุกครั้งที่เจอเขานี่ต้องได้ปะทะนะครับ ต้องได้ฟันต้องได้ตีนะครับโอ้โหต้องได้แลกนะครับสังเกต จุดนี้คือคือฝั่งนู้นตรงข้ามคือก็ต้องเริ่มแบบว่า ที่อันเลนนี่มาอีกแล้วอันเลนนี่มาอีกแล้วนึกภาพไหมถ้าคุณเล่น jungle แล้วคุณโดน แบบ offlane ฝั่งตรงข้ามไล่ ไล่กดไล่บี้อย่างเงี้ย คุณก็ต้องรู้สึกว่าไอ้แค่นี้มันเล็งแต่กูนะนึกภาพออกไหมผมก็ มีความรู้สึกนั้นเหมือนกันนะผมใจเขาใจเรานะครับ แต่จังหวะมันมีบางจังหวะที่ผมเล่นแล้วแบบ มันเหมือนโปรอ่ะ มันเหมือนโปรจริงๆครับผมเพราะว่า บางจังหวะคือเดินไปแล้วบังเอิญไปเจอเขาพอดีแล้วมันจังหวะ ผมก็เป็นคนที่ชอบบวกอยู่แล้วครับผมมันก็เลยทำให้แบบ เนี่ย มันก็ต้องเป็นแบบนี้ มันก็เลยต้องเป็นอย่างเงี้ยแล้วผมก็ตีไปเลยนะผมก็ไม่กลัวนะลุมลุมสองนะเพราะว่าของผมก็เริ่มมี นะครับเห็นไหมผมเปิดของให้ดู มันก็เริ่มมีของอะไรแล้วนะครับ ก็ไม่ได้กลัวผมสองตัวนั้นก็คือเข้ามาพร้อมๆกันเลย นะ ผมก็ไม่ได้หนีนะเข้ามาแบบผมก็ลำรอเลยเมื่อกี้ ก็เคลียร์ creep ไปครับผมก็เดี๋ยวจังหวะนี้ผมก็จะสอนเล่นไปก่อนนะ เมื่อกี้คิวเลนอยู่กลางนะครับ ถ้าใครสังเกต minimap ในคลิปนี้แนะนำว่าให้ดู minimap บ่อยๆแบบผมนะผมก็อ่าน mini มอทอสดันป้อมอะไรช่างมันนะเราตีป้อมนะมอทอสดันเคลียร์ creep ช่างมันเราตีป้อมนะเราตีป้อมอย่างเดียวแล้วก็ตัวมอทอส แล้วก็โลกระสวยครับมอทอสเราไป ผมไม่รู้เขามี execute หรือเปล่า แต่ผมเน้นเอ่อผมเน้นเปิด ulti ไปก่อนแล้วจังหวะนี้ผมก็ไม่กลัวคิวเลนนะ ผมก็ไม่กลัวคิวเลนเพราะว่ามันน่าจะอยู่บนเยอะผมก็เดาไปตอนแรกผมก็ระแวงอยู่ว่ามันจะมาล้วง ตลบหลังหรือเปล่า ผมก็เลย ใส่สุดไปเลย แล้วก็รีเลือดเอาผมตอนนี้ทีมบนไม่ไหวแล้ว ผมก็จะวิ่งขึ้นบนไปเลยนะครับ เพราะว่า creep ล่างเราสูง อือฮึ เดี๋ยวตอนจังหวะที่ในคลิปนี้ถ้าผมได้พูดจังหวะเออผมได้พูดจริงๆใช่ไหม อ่าแนะนำว่าให้ ให้อ่าเออผมผมจะปล่อยให้ผมอีกคนหนึ่งพูดไปเลยนะ เพราะว่าคลิปเนี้ยมีผมสองคนนะก็คือมีผมที่เป็นคนพากย์กับผมที่เป็นคนที่เล่นอยู่ในเกมนี้นะครับนึกภาพออกไหม คือผมที่เป็นคนพากย์ก็คือมารับช่วงต่อในช่วงแรกก็คือแบบช่วงแรกอะผมไม่ได้พูดอะไรนะเล่นเกมแบบเงียบๆเฉยๆนะ เล่นแบบเล่นเงียบๆของตัวเองอะก็คือไม่ได้แบบ ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยอยู่แล้วคือตั้งใจเล่นอะนึกภาพไหมอ่าประมาณนั้นแหละแต่ถ้าไปช่วงหลังๆคือผมจะเริ่ม อ่าพูดแล้วเนื่องเนื่องจากฝั่งตรงข้ามมันร้องว่าผมโปรนะแต่ผมไม่ได้โปรไงคือผมก็เลยว่า ผมก็เลยบอกว่าอ่า เล่นเล่นอย่างเงี้ยมันก็เจออยู่แล้วล่ะนะ เล่นอย่างงี้มันก็ต้องเจออยู่แล้วแหละ ผู้เล่นผู้เล่นดู map ตลอดเวลา นะครับเลสายตาไปดูว่าคิวเลนอยู่เลนบนนะผมเปิด ulti มาใส่มีนาก่อนเลยครับเพราะว่าไม่มีคนซ้อนมีนาผมแวนอยู่ล่างครับผมเห็นไหม สังเกตดีครับจังหวะผมเปิดคือไม่ลังเลครับแบบจังหวะวิ่งถึงใส่เลยครับเพราะว่าการที่ฝั่งตรงข้ามไม่มีตัวยืนก็คือเราจะเล่นสบายนะจังหวะนี้คิวเลนเอาไปแล้วครับตอนนี้ผมต้อง ส่งต่ออ่าต้องแนะนำให้ดูว่า minimap นะครับช่วงนี้เพราะว่าผมจะส่งต่อให้กับ อ่าผมคนถัดไปครับได้พูดแล้วนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ subscribe ผมด้วยผม แล้วก็โอเคครับดูฉากนี้ดีๆครับผม เป็นฉากที่ผมใส่มาต้นคลิปครับผม ฝากกดไลค์ subscribe ผม flicker แล้วก็ล็อกขาไปครับผมแล้วก็ล็อกขาหนึ่งทีแล้วก็รัว skill หนึ่งครับผมแล้วก็ ulti ไปลงจังหวะนี้ปังแล้ว ครับ ตามนั้นเลยโอเคครับเจอกันครับให้ฝั่งตรงข้ามเขา ให้คนผมเป็นคนให้ตัวผมเป็นคนหนึ่งพูดแล้วกันเอาฝั่งตรงข้ามร้องมาแล้วโปรครับผมดูช่องแชทดีๆครับ
Quad kill. Shut down.
โอ้พ่อมึงอะ ก็มึงเดินให้กูเห็นอยู่ในพุ่มนั้นน่ะไอ้โง่แล้วกูก็ flicker เข้าไปล็อกขาแล้วมึงก็ร้องว่ากูโปรอะนะ <laughs> เดินให้กูเห็นไม่ใช่เหรอ
Your team has destroyed a tower. An ally has been defeated.
Keep an eye on the enemy Might Golem.
Your team has destroyed a tower.
Shut down.
家庭こそが重要なんだ。這いつくばって死ぬか、剣を握って死ぬか。
โปรอย่างนั้นเหรอ งั้นกูก็เล่นให้เหมือนโปรไปเลยละกันไอสัตว์
An enemy has been defeated.
หืมโปรอย่างนั้นเหรอ
You have been defeated.
หืมกูก็เล่นให้เหมือนโปรไปเลยละกันไอสัตว์ มันเดินให้กูเห็นนะมึงเห็นเมื่อกี้ถ้าผู้ชมเห็นนะแบบในแมป
Been defeated.
ยังไงอะเอาก่อนที่จะถึงตอนเนี้ยที่ผม เพื่อมันเปิดตามจะล้วงไอลาวิวน่ะผมพูดถูกปะ มันจะล้วงไอลาวิวแล้วผมเห็นไงผมก็ flicker เข้าไปในพุ่มดิรออะไรอะ ไม่รู้ว่าเราแต่เขาจะมอง มันเปิดตาจังหวะเนี้ยเนี่ยเปิดตาจังหวะที่มันเดินอ้อมจังหวะเนี้ยใช่แล้วมันก็เดินเข้าพุ่มผมก็รู้ไง
ああ、
ผมก็ดันไปรู้ดีไง
お前のためなら何度だって。
เดินมายังไม่ทันเดินหนีไปไม่ทันสุดระยะตามองเห็นเลยแม่งก็เสือกเข้าพุ่มนั้น เป็นใครมันจะไม่รู้อ่ะแล้วมาลองผมโปเฉย งั้นกูให้เล่นให้เหมือนโปไปเลยละกันไอสัตว์ เล่นให้เหมือนโปง่ายนิดเดียว
Enemy has been defeated. You have defeated
ไปแล้วไอสัตว์ไปแล้วกูไม่ตายไปแล้ว กูไม่ตายกูไปแล้ว
An ally has been defeated.
รอดอยู่ ไปก่อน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 
抗うことだけが
อยู่นู่นเร็วอยู่นู่น
今ここにいる理由だから。
Enemy double kill. An enemy has been defeated. Double kill.
考えることは人間の一番強い力。どんな名剣、どんな秘奥義よりも強い。刃に込められたものは相手の魂。俺はそう信じる。
แน่ๆจะเอากูดิเอากูดิ มาใกล้ๆเนี่ยออกมาข้างนอกเนี่ยเล่นใกล้ๆเนี่ยไม่เล่นในป้อม เล่นคิริโตะอย่าเล่นในป้อมนะครับไม่ได้นะ ได้แค่บางจังหวะ
そんな絶対の善悪
กูรอเลย
君には決められない。
กูรอจังหวะเลย
俺に力を貸してくれ。
ตายแวนรออะไรอ่ะ <laughs> ตายดิแวนรออะไรอ่ะ
それだけが抗うことだけが俺が今ここにいる理由だから。
มีนะว่าไงจ้ามีนะ
An enemy has been defeated. Dominating. An enemy has been defeated. Shut down. Your team has destroyed a tower.
เดินโง่ๆร้องโปกูมีคลิป ว่ากูมีคลิปว่ากูไม่ได้โปรอ่ะอ่าจัดไป เล่นให้เหมือนโปรกูก็เล่นได้ ถ้าต้องการ ถ้าเล่นโง่ขนาดนี้กูก็เล่นเหมือนโปรได้เหมือนกันน่ะดูเอา ไม่ไหวนะผู้เล่นไม่ไหวนะ
人々を愛さない者に支配者たる資格はない。
ไม่ไหวอะจังหวะ จังหวะถ้าเห็นตรงเลนกลางตรง L อะป่า L อะเพื่อนเปิดแมปแล้วมันเดินอ้อมไปแล้ว ระยะตามันยังเห็นอยู่ไงแล้วทีเนี้ยผมก็ยังเห็นอยู่ว่ามันอยู่ตรงพุ่มนั้นไง และจังหวะเลนกลางอะผมรู้เลยว่าถ้าเขาเล่นป่าเยอะมันยังไงมันก็ต้องดักตรงนั้นอะคือรอเข้าจังหวะสองจ้ะ แต่ผมมาดีดันไป flicker แล้วล็อกขาไง มันก็เลยหาว่าผมร้องโปร จริงๆคือผมรู้อยู่แล้วว่ามันต้อง standby ตรงนั้นนะผมเล่นป่ามาเยอะพอสมควรเนี่ย เปิดให้ดูกูเล่นป่ามาขนาดไหน กูกูเล่นมาหนักมากอะป่ามันกูจะไม่รู้อยู่ตรงนั้น หืม มันเป็นที่อะไร อ่า assassin นะผมเล่นมาเยอะ พอสมควรอะ โอเคไม่ไหวไม่ไหวเจอกันอย่างนี้บอกว่าร้องโปรไม่ได้ไม่ได้ นายเดินโง่ๆเอง
จะฝืนไปทำไม เมื่อไม่มีทางให้ฉันนั้นเดินไป ความรักที่มีถึงแม้มันล้นใจ ให้เธอมากมายเท่าไรฉันก็ยังเสียใจ